ทดลอง Arduino โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ หรือถ้ามีอุปกรณ์แล้วเราก็ใช้เป็นโปรแกรม Simulink ก่อนที่จะทำการทดลองก่อนก็ได้ ในคลิปนี้จะพูดถึงการลงโปรแกรมการดาวน์โหลด แล้วก็การติดตั้งไลบรารีเรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องไปที่โปรแกรม Proteus ที่เราดาวน์โหลดมาก่อน หลังจากนั้นทำการคลิกขวารันตัวที่ 2 นะครับ แล้วก็กด next ไปเลยครับ กดผ่านไปครับ เรากด finish ได้เลยครับ เมื่อกด finish เสร็จเราก็จะได้ Proteus 8 Professional ขึ้นมา ให้เรากดคลิกขวา แล้วกดไปที่ Property แล้วก็มาที่ Compatibility คลิกตรง Run this program as an administrator แล้วก็กด Apply กดโอเค หลังจากนั้นทำการใส่ Library ซึ่ง Library เนี่ยเราดาวน์โหลดมาไว้แล้ว Library ก็จะมี 2 ไฟล์ ให้เราก๊อปทั้ง 2 ไฟล์ ไปใส่ที่ Program Files Lab Electronic Proteus 8 แล้วก็มาที่ Library Arduino นะครับก๊อปเลยครับ 2 ไฟล์ ลากลงมาวางเฉยๆคลิกคำว่า move piece ไฟล์ที่ 2 นะครับ แล้วก็ move ลงมาเฉยๆเลย move ใส่มาที่ library เมื่อ move ใส่เสร็จ เราลองไปเปิดไฟล์ Proteus ดูครับ ไปที่ไดแกรมนะครับ กดที่ตัว P ก็จะเห็น Arduino เดิมไม่มีนะครับ Arduino คราวนี้มาลองรันดูเลยครับ Arduino มาใส่ แล้วอีกตัวเอาเป็น LED นะครับ เราทดสอบโปรแกรมก่อนว่าใช้ได้ไหม ให้เลือก LED สีเหลืองแล้วกันครับ เสร็จแล้วไปเลือก ground นะครับ ต่อขา ground อันนี้ต่อขา 13 ครับ เมื่อต่อเสร็จ ลองรันดูครับ ปรากฏว่าขึ้น Error ขึ้น Error เพราะเรายังไม่ได้รันโปรแกรม ไปที่โปรแกรม Arduino 1.8 แล้วก็ไปตั้งที่ Tool ก่อนนะครับ ตั้งที่พอร์ตของเราเลือกเป็น Arduino Uno ถ้าเป็น Nano เราก็ไปที่ Nano อันนี้ไปที่ Uno เสร็จแล้วก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็ไปที่ Sample Basic ไปที่ Blink นะครับ จะเห็นโปรแกรมว่าตอนนี้ Digital Write Delay 1ส่วนพันนาที Low High คือติด Low คือดับดับ1ส่วนพันนาทีก็คือติดดับติดดับนะครับ อันนี้ลอง Verify ดูครับ เพื่อที่จะเอาไฟล์นามสกุล ELF นะครับ เรา Copy เลยครับ ไฟล์ที่มีสกุล ELF Copy Ctrl C นะครับ ไปใส่ที่ Double Click เลยครับ ไปใส่แล้วก็โอเค คราวนี้ลองรันดูครับ จะเห็นว่าหลอดไฟติดดับติดดับ1ส่วนพันนะทำการเปลี่ยนโปรแกรมให้วิ่งเร็วกว่านี้ โดยเปลี่ยนจาก 1,000 เป็น1ส่วน100 ก็จะเร็วขึ้นมาอีกต้อง Verify 1 ครั้ง เสร็จแล้วก็ไปหาไฟล์ที่มีนามสกุล ELF Copy จนถึงได้ C เลย Ctrl C แล้วก็นำมาใส่ที่เดิม Ctrl V ไปลองรันดูครับ จะเห็นว่ากระพริบไวขึ้น อันนี้ก็เป็นการลงโปรแกรม แล้วก็ติดตั้งไลบรารีเพื่อใช้กับ Arduino อันนี้เป็นการทดสอบโปรแกรม ถ้าเพื่อนๆชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามีความรู้ดีๆ เราจะมาอีกนะครับ